เลยนะเป็นเมนูเรียกว่าเป็นเมนูที่เรียกชื่อนี้ก็คือจะคิดถึงพี่เลย
ทำไมอ่ะ
แกงกะหรี่ทงคัตสึแกงกะหรี่
<laughs> หมายถึงเข้มข้นเราเป็นความ
มีความเจ้มจนมีความแบบ
เผ็ดร้อนเบาๆครับแสดงว่าพี่ชอบญี่ปุ่นไหม
เผ็ดร้อนน่ารัก พี่ชอบพี่พี่ชอบหมดเลย
เดี๋ยวนี้ไปฝรั่งแล้วนี่ใช่ไหม
พี่ชายเป็นสายสายฝอ
ชอบอะไรในแบบความเป็นสายฝอ
ความใหญ่ความใหญ่ ตัวใหญ่
อ๋อร่างกาย
ไซส์ใหญ่เมนูจานต้องใหญ่ๆพี่ไม่ชอบไซส์เอเชียละเพราะเราผ่านจากเอเชียไปแล้วเราเข้ากลับมาไม่ได้แล้วไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็ดูชื่อร้านสิอือ
อ่ะ โอ้
ใช
เท่าที่เคย่มีมา
จะถึงบอกไงเออเงี้ย เนี่ยเห็นไหมล่ะกินข้าวดีกว่า
ซึ่งคัตสึเขาก็จะเป็นแบบอ่าแน่นอนคัตสึก็เป็นสไตล์ทอดเนาะหมูทอดต่างๆแต่ว่าที่นี่เขาก็มาทำเป็นหลากหลายเมนูก็จะมีแบบอ่าอันนี้คือแกงกะหรี่หมูทงคัตสึนะครับผมก็จะมีไข่มาด้วย
ใช่ จ้ะ เอออันนี้เป็นทงคัตสึธรรมดากับไข่
ใช่แล้วก็มีซอสอยู่ด้านล่าง
มีมีแกงซอสแกงกะหรี่เอ่อ
ใช่หรือจะเป็นนี่อันนี้จะเป็นแบบพิเศษพิเศษขึ้นมามีชีส
ทงคัตสึชีส รสนะอันนี้รสนะชีสเยิ้มๆงี้นะหนูนะอู้แกงกะหรี่นะกินมาก
ดูดีมาก ครับ แล้วก็นี่อู้อีกอย่างหนึ่งสปาเกตตี้ก็มีครับผมแล้วก็จะมากับแบบเบคอน
เออนี่ ใช่ ใช่นะซอสต่างๆอันนี้เป็นซอสพริกศรีราชา
ใช่ ซอสศรีราชา
ใช่อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดแจ่ว
ข้าวผัดแจ่วก็มี ข้าวผัดแจ่วก็มี
แจ่วเราไปแจ่วจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลทองนะแจ่วอันนี้แจ่วเหมือนตำแจ่วเป็นข้าวผัดหมูแจ่วงี้ไงเออเห็นไหมล่ะเลิศเอาเมนูไหนก่อนขอเป็นแกงกะหรี่ทงคัตสึชีสนะ
อันนั้นแจ่ว นี่แจ่ว ใช่ ครับ เออพี่บุโกะเจอร้านนี้ได้ยังไงครับ
ลูกชายร้านเขาหล่อมากเป็นฝาแฝดเป็นหลีจุฬา
อ๋อ ไม่ได้ว่าเดินมากินชอบรสชาติชอบลูกชายก่อน
เวลาที่พี่ตัดสินใจพี่ตัดสินใจจากพ่อค้าก่อน
อ่า
แล้วค่อยรสชาติถ้าสมมุติว่าพ่อค้าเจ้าของร้านหรือคนในร้านเลยหน้าตาหล่อดีมากแต่รสชาติอาหารปานกลางฉันก็ให้อภัย
อ่า อ่า อ๋อเหรอ่
ใช ถูกต้องเออ
เป็นจะได้ครับเป็นจะได้
ไม่ผิดหวังเลย อร่อยมาก
นี่
แล้วเป็นทงคัตสึหมูชีสที่ถูกต้องซอสแกงกะหรี่เข้มข้นมาก
อืมหืม
อร่อยมากแล้วฉันพูดเลยนะไม่ได้อวยนะพอร้านเนี่ยเขาอยู่จุฬาซอยสามเนี่ยเขาย้ายมาสอง
อร่อย
location นะเธอคนก็ตามมาเธออืม
อืม ดีมากครับคือหมูมาชิ้นหนามากแต่ว่ามีความนุ่มแล้วก็ข้างนอกกรอบครับเข้มข้นกำลังดี ไม่เค็มจนเกินไปแล้วก็
อืม
มีความเผ็ดร้อนเบาๆแค่นั้นเอง
รสชาติเนี่ยใกล้เคียงกับต้นตำรับเลย
ผมว่าเอาจริงๆนะรสชาติเข้มข้นกว่าต้นตำรับอีก
เพราะอะไรรู้ป่ะคนไทยชอบกินแซ่บชอบกินนัวแล้วเครื่องปรุงบนไทยอ่ะมันเยอะ
คนไทย ใช่ อืม เป็นสปาเกตตี้อเมริกันต้มยำเบคอนนะครับ อยากจะบอกว่าสปาเกตตีต้มยำเข้มข้นมาก
กินเต็มจริง
แล้วมันเป็นต้มยำที่แบบพอดีไม่ได้แบบกลิ่นสมุนไพรแรงจนเกินไปนะครับคือมีความเป็นต้มยำแต่ว่าทุกอย่างมันจะแบบ เข้มข้นเคลือบเส้นแล้วรสชาติไม่ได้เผ็ดจัดให้เลือกเมนูที่ชอบที่สุดบนโต๊ะอันนี้เลือกอันไหนครับ
อืม พี่ว่าถ้าเกิดทุกคนกินได้หมด อยากจะลองให้มาสั่งทงคัตสึสปาเกตตี้ซอสศรีราชาซอสเนี่ยอันนี้คือหนึ่งเลยนะสองคือข้าวผัดหมูแจ่วอันนี้ก็ต้องกินสามคืออันนี้พี่ชอบมากๆเลยอ่ะทงคัตสึชีสเนี่ยแกงกะหรี่เนี่ยอร่อยมากๆสามเมนูนี้ที่พี่ชอบมากๆอืมดังนั้นอีกหนึ่งร้านเออทงคัตสึต้องมา
อืม อืม อร่อยจนต้องร้อง
เออเนี่ยมาได้เลยอร่อยจริงๆเธออยู่ที่บรรทัดทองซอยสาม
ถูกต้องบรรทัดทองซอยจุฬาสามนะครับผมก็เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืนไปเลยครับเบอร์โทรก็ศูนย์
เออ
แปด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ดนะครับแล้วก็สามารถจอดรถที่สวนจุฬาร้อยปีได้เลยครับผม
เลิศต้องจอด